สวัสดีทุกคน มื้อนี้ข้อยจะมาเบิ่งน้ำท่วม ซึ่งน้ำท่วมนี่คืออยู่บ้านนาละแอนเมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งตอนนี้น้ำก็กำลังท่วมแล้วก็ผู้ข้อยจะไปหาเบิ่งหม้องที่ใส่มื้อเช้านี้ว่าเป็นจั่งใดซึ่งตอนนี้ก็น้ำกำลังท่วม นี่คือน้ำเนาะเบิ่งนี่ เบิ่งน้ำนี่ เต็มเลยน้ำนี่ ตอนนี้เราจะเราจะไปเบิ่งหมองคือเราจะขี่เรือไปเนาะนี่เรือเรือที่เราเรือที่เราจะขี่ในมื้อนี้ก็คือ นี่เรือนี่ครับเรือที่จะไปเบิ่งหมองเนาะนี่คือน้ำ
เออแกเสียบมา
นี่คือน้ำท่วมเนาะนี่ เบิ่งบรรยากาศ เห็นบ่น้ำกำลังท่วม ท่วมแห้งอะไรคันแบบคันฝนตกตลอดนี่น้ำนี่สิท่วมฮอดนาก็ว่าปีนี้คือสิคือเก่าค่ะว่าน้ำตกฝนตกหลายหั้นนะปีนี้ก็ส่ำนี้อีกเนาะคันว่าน้ำตกอีกนี่ ก็จะท่วมหลายเนาะ
สวัสดี
ตอนนี้เรากำลัง
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
ออกเดินทาง
เฮ้ย
มาเบิ่งมายามมองเบิ่ง
เห็นเงาเห็นมา บ๊ายบายบ๊ายบาย
เบิ่งเบิ่งน้ำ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 ท่วม
เฮ้ย
เป็นมื้อที่สองแล้วฝนตกมื้อนี้ฝนบ่ตกไคแน่ ตอนนี้กำลังสิไปยามมอง ตอนนี้เรามีเขาเอิ้นหยังวะ
พายเรือพายเรือ
บ่แม่นอิหยังเขาเอิ้นผู้บังคับบัญชาหวังว่าเพิ่นสิบ่พาเราจมหั้นนะคันจมนี่ <laughs> หมดเลยคันจมนี่
กำลังพายเรือเด้อพี่น้องเอ้ย
ทั้งกองทั้งคนเลย นี่
มาเด้อ
กำลังสตาร์ทเครื่องตอนนี้
มาเด้อ มาเด้อ
<laughs> เครื่องบินกำลังสตาร์ท
ม่วนหลาย
ออกเดินทาง
ม่วนหลายบ้านเฮา
เป็นไงได้ซูเปอร์
โอ้ยสบายสบายดี
สบายบ่น้ำท่วมยังสบายซิเนาะ
น้ำท่วมแล้ว
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวข้อยสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งกำลังเดินทาง
สวยเด้อ
เบิ่งฝนเบิ่งน้ำท่วม ນ້ຳໂຄດຫຼາຍເລີຍ คันฝนตกอีกนี่ หมดสภาพเลย ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทาง นี่ น้ำท่วม บ่อยากคิดสภาพเลย นี่คือเรือ นี่คือเรือที่เราขี่ ที่จะไปเบิ่งมอง ไปยามเบิ่งมองว่าสิถูกสิได้ปลาหรือบ่
ลูกเบาไว้ล่ะ
จริงๆตัว
เต้าหรอปะ
กระตุก
เออ
โดน โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ได้ปลาแล้ว
ดองเลยแหละลูกเนี่ยตุกไทยเนี่ย ไทยเนี่ย ถ่ายเนาะซื้อแล้วซื้อแล้ว
เอ้ยถึกแล้ว
ได้ตัวใหญ่
โอ้
แย่ตัวใหญ่ๆเลยป่ะ ตัดเลย แล้วเสียวอม
ๆขีดเอ้ย
ผ่านมัน
ตอนนี้เราก็ได้ปลาเลยเนาะปลายังเคินวะนี่
ถึกมองแล้วเนาะ
ถึกมองนี่คือแบบปลาธรรมศาสตร์ แบบให้ แบบธรรมศาสตร์ ให้กินง่ายๆสบายๆแบบนี้แหละแถวบ้านนอกบ้านนา
บ่มีหยังหลาย
โอ้ยก็มาหนูนี่นะ
ตอนนี้เรากำลังยามมองอยู่
เอาปลาลอยเหมืองนี่นะไม่ตาม
เราได้ตัวหนึ่งแล้วนี่ แล้วก็ยัง ยามไปไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
เพราะว่ามอง ใหญ่แล้วก็ยาว ตอนนี้ เขาเอิ้นว่า ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการใส่มองแล้วก็ตึกเบ็ด กำลังทำการ ทดสอบเบิ่งว่ามีปลาหรือบ่ เรามาลุ้นนำกันว่าสิมีอีกบ่ ตอนนี้เราก็ได้ตัวหนึ่งแล้ว
อะไร
ตอนนี้เราสิมาแทกเบิ่งตอนนี้เราสิมาแทกเบิ่งน้ำว่ามันเลิกส่ำใด นี่คือไม้ที่เราจะมาแทกในมื้อนี้ เรามาเบิ่งนำกันว่าเลิกส่ำใด
โอ้
นี่
หลากหลาย
บ่ เบิ่งนี่ นี่เด้อ โคตรเลิกเลย นี่ อ๋อเบิ่งเบิ่ง
Vâng vâng nào vâng. Ờ.
เบิ่งความเลิก โคตรเลิกเลยนี่ นี่ ความเลิกมันพู จักเม็ดอยู่วะ สองสามเม็ด อ่า นี่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับเนาะ เสร็จเรียบร้อย ในการไปยามมอง สรุปคือได้โตเดียวเนาะ
อ๋อ
พยายามมอง
คือบะเจาะนะ
ได้ ปลาตัวเดียว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าข้อยสิถ่าย เบิ่งหยัง เดี๋ยวเจอกัน
มา